พี่เบสเป็นนกส้มใช่ไหมครับผมก็ขายปลาส้มครับ
ขายเก่งนะคะ รู้เลยหัวการค้ามากๆสำหรับก้าวหน้า กิตติภัทรค่ะ ปากหวานโยงเข้ากับ ThaiPBS ด้วยรู้เลยว่าเล่นละครกับช่องเราและ happy นะ ตอนนี้หนุ่มก้าวหน้ากำลังแบ่งเวลาทำหลายอย่างค่ะ งานแสดงแล้วก็กิจการใหม่ล่าสุด เปิดขายแซลมอนดองและแซลมอนซาชิมิบนออนไลน์ ในชื่อโอเตะแซลมอนค่ะ ความอร่อยเนี่ยต้องมาจากปลาที่สดใหม่ ซึ่งนี่แหละปัญหาใหญ่ที่ทำให้ได้กำไรน้อย ต้นทุนก็ต้องปรับตามราคาปลาในแต่ละวันด้วย แม้จะขายได้รายได้ไม่มาก แต่ก้าวหน้าบอกว่าดีกว่าทำให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ เพราะยังพอมีเวลาว่างอยู่ อย่างตอนรอเข้าฉากก็จัดการระบบออนไลน์แล้วก็รับออเดอร์ไปด้วย
คือชอบกินก่อนอย่างแรกครับแล้วก็พอเราซื้อเยอะๆครับเราก็ไปดูแบบแหล่งที่แบบที่เราซื้อได้เยอะๆจริงๆแล้วก็เปิดขายแล้วก็คือแม่ก็มีสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบอร่อยมากก็กินมาตั้งแต่เด็กคืออร่อยมากก็เลยแบบอ่ะลองมาขายดูครับ
ตัวก้าวหน้าเขาเรียนจบในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เรื่องคิดคำนวณอันนี้ถนัดอยู่แล้ว ก็บอกว่าตอนนี้อายุยังน้อยค่ะ ขอยึดอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพหลักไปก่อน แต่ถ้าอายุเริ่มมากอาชีพค้าขายนี่แหละที่มองว่าสามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ระยะยาว ถือเป็นการเตรียมความพร้อมเรื่องประสบการณ์ค้าขายตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยค่ะ
จริงๆก้าวก็ชอบทำวงการบันเทิงจริงมา ถ้าถามความมากกว่าก็อยากชอบทำวงการบันเทิงมากกว่าครับคือเรามี passion ในด้านการแสดงมากๆในตอนนี้นะในตอนนี้ก็คือแบบ ก้าวอยากจะแบบเป็นตัวละครนู้นเป็นตัวละครนี้อยู่เลยครับยังอยากค้นหาอะไร อีกเยอะเลยครับใช่ก็เลยแบบตอนนี้อยากเป็นนักแสดงแต่ในอนาคตถ้าแบบอายุมากขึ้นอาจจะแสดงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ ก็อาจจะไปทำธุรกิจเต็มตัวครับ
แม้งานละครจะแน่นตลอดทั้งปี แต่เจ้าตัวไม่หยุดคิดค้นเมนูใหม่ๆมาขายออนไลน์ค่ะ ล่าสุดเตรียมแตกลายเพิ่มเติมอีกหลายเมนูที่กำลังปรับสูตรอยู่ด้วยก็คือน้ำยำปลาร้านะคะ กับราเมงเส้นแซลมอน ก้าวหน้าบอกว่าอยากทำทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้ โดยไม่ไปกระทบกับงานแสดงหรืองานอื่นๆในวงการบันเทิง เพื่อเป็นการวางแผนความมั่นคงในชีวิตตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ